บทสาธยายธรรม เรื่อง อิสระสูตร เมื่อสมณะผู้มาขอ คือผู้ที่บัณฑิตปรารถนา ที่มา พระสุตตันตปิฎก สังยุตตนิกาย คสคาทวัก เทวตาสังยุต คตวาวัก เจริญพรสาธุชน ผู้มีปัญญาเป็นเครื่องเห็นแจ้ง ในสิ่งอันประเสริฐแห่งชีวิตทุกท่าน ในวาระนี้ อาตมาจะขอนำพระสูตรหนึ่ง ซึ่งเป็นปริศนาธรรมที่รวบรวมคำถามที่น่าสนใจและหลากหลายแง่มุม มาสาธยายให้ทุกท่านได้สดับ เป็นพระสูตรที่ให้คำตอบที่สะท้อนถึงสัจธรรม ทั้งในทางโลกและในทางธรรม ได้อย่างลงตัวและน่าอัศจรรย์ พระสูตรนี้มีชื่อว่า อิสระสูตร เรามาทำความเข้าใจชื่อพระสูตรนี้กันก่อน คำว่า อิสระสูตร เป็นภาษาบาลี คำว่า อิสระ แปลว่า ความเป็นใหญ่ หรือความเป็นอิสระ เมื่อรวมกันแล้ว อิสระสูตรจึงหมายถึง พระสูตรที่ว่าด้วยเรื่องความเป็นใหญ่ หัวใจของพระสูตรนี้คือการตอบปริศนาธรรมหกข้อ ด้วยคำตอบที่บางส่วนเป็นไปตามคติทางโลก แต่บางส่วนก็แฝงไว้ด้วยความหมายทางธรรมอันลึกซึ้ง ซึ่งเป็นการจำแนกแจกแจงถึงสิ่งที่เป็นเลิศ สิ่งที่เป็นโทษ และสิ่งที่เป็นที่ปรารถนาได้อย่างน่าสนใจยิ่งนัก เรื่องราวในพระสูตรนี้เริ่มต้นขึ้น ณ พระวิหารเชตวัน ในราตรีหนึ่งอันสงบสงัด ได้มีเทวดาตนหนึ่ง ปรากฏกายขึ้นด้วยรัศมีอันรุ่งเรือง ส่องสว่างไปทั่วทั้งพระเชตวัน จากนั้นจึงได้เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาค แล้วยืนอยู่ณที่อันสมควร และได้ทูลกล่าวคาถาอันเป็นปริศนาธรรมขึ้นว่า อะไรหนอ เป็นความเป็นใหญ่ในโลก อะไรหนอ เป็นยอดแห่งพันธะ อะไรหนอ เป็นสนิมของศัสตราในโลก อะไรหนอ เป็นสิ่งน่าพิศวงในโลก ใครหนอ ที่ถูกห้ามเมื่อกำลังนำไป และใครหนอ ที่น่ารักเมื่อกำลังนำไป บัณฑิตทั้งหลาย ย่อมเพลิดเพลินยินดีในใครที่มาแล้วมาอีก เมื่อพระผู้มีพระภาคได้ทรงสดับแล้ว จึงได้ตรัสคาถาตอบว่า อำนาจเป็นความเป็นใหญ่ในโลก บาลีว่า วโส อิสริยังโลเก หมายถึงอำนาจในการปกครองบังคับบัญชา สอง สตรีเป็นยอดแห่งพันธะ บาลีว่า อิทถี พันดานมุตตมัง พระอรรถกถาจารย์ได้ให้เหตุผลไว้สองประการ ข้อแรก พระสตรีเป็นพันธะคือของรักที่หวงแหนยิ่ง ไม่ยอมสละให้แก่ใคร และข้อสอง เพราะพระโพธิสัตว์ และพระเจ้าจักรพรรดิทั้งปวง ล้วนแต่ต้องถือกำเนิดในครรภ์ของสตรีทั้งสิ้น สตรีจึงเป็นยอดแห่งพันธะ สาม ความโกรธเป็นสนิมของศัสตราในโลก บาลีว่า โกโท สถมลงโลเก หมายถึง ความโกรธนั้นเปรียบเสมือนสนิม ที่กัดกร่อนศัสตราคือปัญญาให้เสื่อมทรามลง สี่ โจรเป็นสิ่งน่าพิศวงในโลก บาลีว่า โจราโลกสมิง อัพพุตตา คำว่า อัพพุตตะในที่นี้ หมายถึงเหตุแห่งความพินาศ โจรจึงเป็นตัวการแห่งความพินาศในโลก ห้า โจรถูกห้ามเมื่อกำลังนำไป บาลีว่า โจรังหรันตังวาเรนติ ข้อนี้เป็นที่เข้าใจได้ง่าย สมณะน่ารักเมื่อกำลังนำไป บาลีว่า หรันโต สมโนปิโย ข้อนี้มีความหมายที่ลึกซึ้งยิ่งนัก พระอรรถกถาจารย์ได้ขยายความว่า นำไปในที่นี้ หมายถึงการที่สมณะมารับบิณฑบาตหรือปัจจัยที่ทายกได้ตั้งใจถวายไว้แล้ว ซึ่งการมารับของท่านนั้นเป็นที่น่ารับ น่าปรารถนาของทายก เพราะหากท่านไม่มารับ ทายกก็จะเสียใจที่พลาดโอกาสในการสร้างบุญ และที่สุดท้าย หก บัณฑิตทั้งหลายย่อมเพลิดเพลินยินดีในสมณะที่มาแล้วมาอีก บาลีว่า สมนัง ปุณปุนายันตัง อภินันทันติ ปัณฑิตา เป็นการยืนยันว่า บัณฑิตผู้มีปัญญานั้น ย่อมมีความปิติยินดีอยู่เสมอ เมื่อได้เห็นสมณะผู้เป็นเนื้อนาบุญมาโปรดครั้งแล้วครั้งเล่า การเปรียบเทียบระหว่างโจรกับสมณะนี้ อาจเปรียบได้กับการมาเยือนของบุคคลสองประเภท โจรคือผู้ที่มาเพื่อนำความสุขของเราไป การมาของเขาจึงเป็นที่รังเกียจ แต่สมณะคือผู้ที่มาเพื่อนำความทุกข์ของเราไป และมอบความสุขคือบุญกุศลให้ การมาของท่านจึงเป็นที่น่ารักน่าปรารถนาอย่างยิ่ง ข้อคิดอันประเสริฐที่เราสามารถน้อมนำไปพิจารณาจากพระสูตรนี้คือ การสอนให้เราเป็นบัณฑิตผู้มีปัญญาในการจำแนกแจกแจงสิ่งต่างๆในโลก ขอให้เราจงรู้เท่าทันในโทษของความโกรธ และโจรผู้ร้าย และในขณะเดียวกัน ก็จงเห็นคุณค่าอันยิ่งใหญ่ของสมณะ ผู้เป็นเนื้อนาบุญของโลก ขอให้เราจงเป็นผู้มีจิตใจที่เบิกบาน และปิติยินดีอยู่เสมอ เมื่อได้มีโอกาสทำบุญกับสมณชีวพรหมผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เพราะการทำบุญกับท่านเหล่านั้น คือการให้ที่จะนำมาซึ่งความสุข และความเจริญรุ่งเรืองแก่ตัวเราอย่างแท้จริง ทั้งในโลกนี้และโลกหน้า เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้